สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างครับผม วันนี้เรามานะครับ เก็บตกงานเกษตรเราฟันหลงจาก ลอยกระทงนะครับ ต้นกล้วยนะครับที่ เรา ทำกระทงไปแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะเอาเขา มาทำเป็นปุ๋ยได้หั่นเป็นท่อนๆๆนะครับ แล้วก็ เอาไปทำเป็นปุ๋ยสดได้นะครับ หรือเอาไปทำเป็น ส่วนผสมของอาหารปลานะครับ เอาไปผสมกับพวกรำข้าวต่างๆนะครับ ก็เอาไปให้ อาหารปลาได้ แต่วันนี้นะครับเราจะมาประยุกต์ใช้นะครับ ในการขยายพันธุ์พืชนะครับ เราขยายพันธุ์ ลองขยายพันธุ์มะเขือพวงนะครับ โดย เราจะใช้วิธีการควบแน่นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีนะครับไอ้เจ้าตัวของต้นกล้วยนะครับที่เราเหลือจากการทำกระทงนะครับ ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำ ขวด 1.5 ลิตรแล้วกันครับ เพราะว่า 1,500 ซีซีนะครับ 1,500 มิลลิลิตรว่าเพื่อจะทำให้มันใหญ่หน่อยนะครับเพื่อเราจะได้ ดูกิ่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวกกรรไกรนะครับ เอาไว้ตัดเลื่อยนะครับเลื่อยเหล็กเอาไว้เลื่อย นะครับไอตัวของนั้นแล้วก็กิ่งพันธุ์นะครับ ดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำขวดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมา อุปกรณ์ที่ใช้นะครับสำหรับการชำต้นไม้แบบนี้นะครับ ก็คือเราก็จะมีขวด นะครับ ขวดอันนี้นะครับ แล้วก็ฟันหลงจากลอยกระทงนะครับ เราก็จะใช้หน่อกล้วยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะฝาน ส่วนข้างในนี้นะครับ แล้วก็เอาดินใส่นะครับ แล้วก็เอากิ่งใส่ แล้วก็เอา ขวดนะครับ ฟ้ามลงไปอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันได้เป็นลักษณะของการไม่มี อากาศเข้าไปถ่ายเทนะครับ เรามาดูการทำนะครับ เราก็จะ ใช้ เลื่อยนะครับ เลื่อยไอตัวของ ขวดน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรนะครับกรรไกรตัด ให้มันเป็น ลักษณะของปากฉลามนะครับ ตัดไปนะครับ ตัด ตัดให้มันเป็นปากฉลามเดี๋ยวเราเอายี่ห้อโลโก้เขาออกไปก่อนเดี๋ยวเป็นประเด็น นี่นะครับ เราก็จะตัดอย่างนี้ให้มันสลับกันไปนะครับให้มันเพื่อจะได้ ลงไปในร่องของไอตัวของไอ ต้นกล้วยได้นะครับ พอดีเราทำกระทงช่วงสงกรานต์แล้ว ต้นกล้วยมันเหลือ นะครับเราก็เอามา ลองเพาะชำนะครับ นี่นะครับลักษณะของมันก็จะเป็นปากฉลามนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ จิ้มลงไปในกล้วยนี้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้
ครับผม หลังจากที่เราทำขวดเรียบร้อยแล้วนะครับรูปทรงของขวดก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะตัดให้มันเป็นปากฉลามแบบนี้นะครับเราก็จะตัดให้เป็นปากฉลามแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะ ใช้ มีดนะครับมีดในการคว้านนะครับคว้านในตัวของไส้ในนะครับไส้ในแกนกลางของเขา นะครับข้างในกลวงๆแบบนี้ครับ
คว้าน
ข้างในกลวงๆแบบนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ดินเข้าไปนะครับใส่ดินเติมดินเข้าไป เติมดินเข้าไปนะครับเติมดินเข้าไป เติมดินเข้าไปเนี่ยเพื่อให้รากมันออกที่ดินนะครับ ให้รากมันออกที่ดิน แล้วเราก็ดูเรื่องของ เติมน้ำให้มันไปหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าไอตัวของเปลือกกล้วยเนี่ยเขาจะมีน้ำของเขาอยู่แล้วเวลาที่ผม คว้านไส้กลางของมันไปเนี่ยไส้กลางของเขาเนี่ยมันก็จะมีน้ำอยู่พอสมควรอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกไอตัวกิ่งพันธุ์มะเขือพวงนะครับให้มันพอดีกับไอตัวของ ขวดพอดีนะครับเดี๋ยวเราต้องตัดนะครับเราต้องตัด เราก็จะตัดออกไปนะครับตัดครึ่งใบนะครับ ลดการคายน้ำนะครับการวิธีการนี้จะเรียกว่าเป็นการควบแน่นนะครับเรียกว่าการควบแน่น ถ้าในส่วนของเราเนี่ยเราก็จะใช้ลักษณะของการควบแน่นเอา นะครับ นี่นะครับให้ได้เป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกกิ่งพันธุ์มาให้มันเหมาะสมนะครับแล้วเราก็ให้มันสามารถที่จะออกรากได้ช่วยมันหน่อยก็ได้ครับกรีดมันนิดนึงนะครับ กรีดมันนิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็ เจาะลงไปนิดนึงครับเจาะลงไปนิดนึง เจาะลงไปนิดนึง เจาะลงไปนิดนึงนะครับให้มันเป็นรู ให้มันเป็นรูประมาณนี้นะครับให้มันเป็นรูประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ต้องกบอยู่ดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะกบอยู่ดี นี่นะครับ เราปิดให้มันควบแน่นให้มัน นี้นะครับ แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้นะครับใส่ลงไป เอาเจ้าตัวนี้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ กดลงไปให้แน่นๆนะครับกดลงไปให้แน่นๆอันนี้น่าจะสูงเกินไปหน่อย ไม่เป็นไร สูงลงไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วยมันหน่อยนะครับ ด้านข้างนี้เราก็เอาดินปิดๆไปหน่อยก็ได้ครับ เพื่อมันจะได้ไม่ต้อง อากาศจะได้ไม่ได้เข้าไปนะครับอากาศจะได้ไม่ได้เข้าไป เอาดินปิดๆข้างๆนี้ครับ เอาดินปิดๆข้างๆนี้ วิธีการนี้ก็คือจะเป็นการควบแน่นนะครับเป็นการควบแน่นขยายพันธุ์พืชโดยการควบแน่นแต่ว่า ไอ้ตัวของความชื้นที่เราไม่ต้องรดน้ำมันเนี่ย มันก็จะอยู่ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะได้น้ำจากไอ้ตัวของกล้วยนะครับเดี๋ยวเราไปวางไว้ในที่ร่มๆนะครับ ประมาณสัก2 สัปดาห์เนี่ยก็น่าจะ เห็นผลนะครับ เรียบร้อยนะครับกับการควบแน่น โดยใช้ ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยไอ้ตัวของ กล้วยที่เราเหลือจากไอ้ตัว ทำกระทงนะครับ เดี๋ยวเราทำอีกสักอันหนึ่งครับเดี๋ยวทำอีกสักอันหนึ่งนะครับเพื่อ ที่จะได้เอาไว้ใช้นะครับเนี่ยเราทำอีก4อันเนี่ยแหละครับเดี๋ยวว่า ในส่วนของผมทำให้ดูในคลิปเนี่ยอาจจะทำแค่นี้นะครับทำแค่นี้พอ เดี๋ยวตัดแกงกิ่งอันนี้ก่อน นี่นะครับ แกงกิ่งก่อนนี่ก็ตัดได้นะครับ นี่ลดการคายน้ำไปเลยไม่เป็นไร นี่อันนี้กิ่งนี้สวยนะครับกิ่งนี้สวย กิ่งนี้สวยนะครับก็เช่นเดียวกันก็คือฝานก่อน นะครับก็ สูตรเดิมก็คือเอาดินใส่นะครับเอาดินใส่นะครับ แล้วก็ดินใส่ ดินใส่ให้แน่นหน่อยดินใส่ให้แน่นหน่อย ดินใส่ให้แน่นหน่อยนึง น้ำลดไปสักนิดนึงนะครับน้ำหยอดไปสักนิดนึง เพื่อทำให้ตัวของ ความชุ่มชื้นเนี่ยมันอยู่ในนี้ อีกสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลองดูนะครับว่า มันจะได้ขนาดไหน ลองทาบดูก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้มีดช่วยนะครับใช้มีดช่วย ใช้มีดช่วยไปนะครับเพราะว่า ไอ้ขวดมันไม่ได้แข็งแรงพอที่จะ ดันลงไปได้พอดีนะครับมันไม่สามารถที่จะดันลงไปได้พอดีฉะนั้นก็เอามีดช่วยมันนะครับมันจะได้ง่ายๆหน่อย อากาศจะได้เข้าให้น้อยที่สุดได้นะครับ โอเคครับผม ได้อย่างนี้แล้วเราก็เหมือนเดิมก็คือใช้ไอ้ตัวกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้ เจาะช่องลงไปก่อนนะครับเจาะช่องลงไปก่อน เจาะช่องลงไปก่อน เพื่อจะได้ทำให้ตัวนี้มัน ลงไปในช่องได้ง่ายหน่อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง กดดินอยู่ดีนะครับกดดินอยู่ดี เพื่อทำให้กิ่งของเขาเนี่ยมันอยู่ในนั้นพอดีได้โอเคอันนี้พอดีเลย อันนี้สวยงามนะครับ ช่วยเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับกดช่วยเขาหน่อย โอเค แล้วเราก็ปิดดินนิดนึงนะครับปิดดินนิดนึง เพื่อไม่ให้อากาศออกมานะครับไม่ให้อากาศออกมา นี้เราก็จะได้พันธุ์มะเขือพวง ที่เอาไว้ใช้งานได้นะครับ2อาทิตย์นะครับ ประมาณ2อาทิตย์นะครับ ลูกทรงก็จะเป็นแบบนี้ลูกทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ2อันละ นะครับ อันนี้คือ วิธีการควบแน่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับการขยายพันธุ์พืชนะครับโดยวิธีการควบแน่น แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคพิเศษก็คือเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรา จริงๆแล้วมันก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยได้นะครับทำมาเป็นอาหาร ผสมรำข้าวทำเป็นอาหารปลาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ การขยายพันธุ์พืชวิธีการนี้อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้กับพันธุ์พืชชนิดอื่นๆ เช่น กิ่งมะกรูด กิ่งมะนาวนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองขอบคุณมากครับ
เอาไปต่อยอดดูครับ
สำหรับการติดตามชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับสำหรับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ